Barbie จบออกมานะครับ แล้วก็ต้องบอกว่านี่คือหนังที่ผมรู้สึกว่าส่วนตัวนะ ทำเรื่องที่มันยากมากๆในการอธิบายให้เข้าใจ ให้กลายเป็นเรื่องที่ง่ายและดูสนุก มันคือการเอาเนื้อหาที่เป็นสุดยอดของยาขม มาทำให้เป็นลูกกวาดลูกอม และทำให้ทุกๆคนดูแล้วสามารถเข้าใจในสิ่งที่เขาอยากจะเล่าได้มากๆครับ นี่ไม่ใช่หนังของเล่น นี่ไม่ใช่หนังที่ผมพูดได้ว่าสร้างมาเพื่อที่จะขายสิ่งสิ่งนั้นมันเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่มันก็ต้องมีความเป็นซูเปอร์ฮีโร่ใช่ไหมหรือหนังจากของเล่น Transformer จี ไอ Joe มันก็ต้องมีความที่แบบขายเนื้อหาหรือสิ่งที่เขาเรียกว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นเนื้อหาของสิ่งสิ่งนั้นทำให้คนมีเรื่องราวนู่นนั่นนี่ออกไปให้คนชอบสิ่งเหล่านั้นแต่ Barbie ไม่ใช่หนังแบบนั้นครับ มันไม่ใช่หนังขายของเล่นขนาดนั้นน่ะมันมันมันมีมันมีเรื่องมันมีภาพของการเป็นของเล่นสิ่งสิ่งนั้นอยู่ไหมเฮ้ยมันมีเพียงแต่ว่ามันแค่หยิบจับตรงนั้นเป็นแค่จุดเริ่มต้นแล้วไปเล่าในเนื้อหาของมนุษย์เรื่องราวของมนุษย์ชีวิตของมนุษย์มัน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 พิเศษมากๆสำหรับผมในการที่เขาสามารถที่จะที่จะทำแบบนี้แล้วแล้วค่ายหรือ Mattel หรือใครต่างๆ Mattel ชื่อ Mattel มั้งถ้าผมจำไม่ได้นะจำชื่อบริษัทไม่ได้เขายอมไม่ทำแบบนี้ผมรู้สึกว่าโอ้โหมันแปลกใหม่มันมันเจ๋งแล้วมันก็สนุกตลกไปด้วยคือมันจะมีหนังบางเรื่องที่เราดูหนังอาร์ตแล้วรู้สึกว่าโอ้โหแม่งแม่งเล่าแม่งเล่าเนื้อหาจริงจังมันเครียดมันปวดหัวมันยากนึกออกมามันไม่บันเทิงกับเรามันไม่แบบมันเป็นยาขมอะแต่นี่คือตัวอย่างของคนที่ถ้าคุณเก่งในงานที่คุณอยากจะทำอะคุณต้องทำไอ้ความยาขมนั้นอะให้มันเป็นเรื่องง่ายให้คนทั่วไปสามารถดื่มได้มันไม่ได้ง่ายมากแบบที่เรียกได้ว่าโอ้ยคุณไม่ต้องคิดอะไรหรือไม่ต้องรู้สึกอะไรหรือไม่ต้องแบบปล่อยทุกอย่างผ่านหัวไปแบบว่าโล่งๆมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ถามว่ามันยากมากถึงขั้นแบบโอ้คุณไม่สนุกเลยไม่มีอะไรบันเทิงไม่มีอะไรตลกเอาแต่ความเครียดเอาแต่เนื้อหายัดตุ้ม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 มันก็ไม่ใช่เขาก็หาช่องตรงกลางระหว่างนั้นที่ว่าเฮ้ยคุณก็ต้องใช้ความคิดนิดนึงแต่ขณะเดียวกันแล้วคุณก็จะมีสิ่งที่คุณ enjoy สิ่งที่คุณบันเทิงอยู่ได้โดยเฉพาะแก๊ง Barbie and Ken อันนี้คือความแบบความบันเทิงความสนุกความตลกที่คุณจะได้ enjoy กับมันความเพี้ยนที่อยู่ๆพี่เขาจริงจังนิดนึงแต่พอต้องไปเล่าอีกตัวละครหนึ่งซึ่งมันเป็นคนเพี้ยนมันก็จะบทพาเพี้ยนมีความเพี้ยนคือคุณคาดเดาไม่ได้ว่าซีนหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดสิ่งที่บ้าบอขนาดไหนเกิดขึ้นอยู่ๆมันก็เกิดขึ้นอยู่ๆมันก็ร้องเพลงอยู่ๆมันก็เป็น เอ็ม วี อยู่ๆมันก็ลุกขึ้นมาเต้นจับมือกันคือมึงมึงคาดเดาอะไรไม่ได้ในหนังเรื่องนี้เลยแล้วผมรู้สึกว่าสำหรับผมที่ดูหนังมาสักพักนึงรู้สึกว่าเราคาดเดาอะไรได้เยอะแยะไปหมดแล้วอ่ะอันนี้คือตัวอย่างของหนังที่ผมรู้สึกว่า ฮะซีนหน้ามึงจะเกิดอะไรขึ้นอะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นบนจอมันทำให้เราตื่นเต้นมันทำให้เรา ลุ้นระทึกมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอะไรจะเกิดขึ้นเราตื่นเต้นกับสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วเนื้อหามันจะไปจบตรงไหนเนื้อหามันจะไปจบยังไงสิ่งที่หนังอยากจะเล่าคืออะไรกันแน่เพราะระหว่างทางเรา enjoy กับมันมากเพราะว่ามันทั้งสนุกแล้วมันก็มียาขมอยู่ด้วยมันวิ่งวนเวียนสองอย่างมันหมุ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 นกันไปเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่อ่ะมัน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 เป็นหนัง art ที่แบบมันเป็นหนัง mass ที่เป็นหนัง art แล้วมันก็เป็นหนัง art ที่เป็นหนัง mass ไปด้วยมันวิ่งทั้งสองสิ่งอย่างไปพร้อมๆกันอ่ะมันไม่ใช่คนเอาดารามาเล่นหนัง art แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเอาดาราไปเล่นหนัง mass มันเป็นมันเป็นช่องว่างที่แบบมันเป็นจุดตัดของจักรวาลที่ผมรู้สึกว่ามันหาได้ยากและหาคนที่ไปเน้นจุดตัดตรงเนี้ย ได้ยากมากๆแต่คนเนี้ยสามารถทำได้สามารถที่จะเอาหนังทั้งสองประเภทที่มันไม่ควรจะอยู่ได้ด้วยกันน่ะ มันสามารถจะจะมารวมกันนั้นได้แล้วคนคนนั้นชื่อว่า เกรตาเกอร์วิกส์ครับเป็นผู้กำกับหญิงหนึ่งในแปดคนที่เคยเข้าชิงออสการ์นะครับเกรตาทำได้เกรตาทำ Lady Bird เกรตาทำ Little Women และเกรตาก็ทำ Barbie ผมชอบ Lady Bird ชอบ Little Women มากกว่าเรื่องนี้นะครับแต่ผมก็ชื่นชอบในเรื่องนี้ในเชิงที่ว่ามันสามารถทำสิ่งที่ยากให้มันง่ายทำให้มันสนุกทำให้มันตลกคือเรื่องนี้มันทั้งสนุกมันทั้งตลกมันทั้งสีสันมันทั้งฉูดฉาดมันสามารถ เข้าถึงคนดูได้ง่ายมากกว่าสองเรื่องแรกเยอะมากๆแล้วมันก็จะมีประเด็นที่ค่อนข้างจะเป็นความร่วมสมัยบางอย่างที่มันที่มันมากกว่าหนัง Little Women หรือว่า Lady Bird Lady Bird จะมีความเฉพาะเจาะจงบางอย่างแต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่า message มัน mass มากและสิ่งที่เล่ามัน mass มากแล้วมันไม่ได้เล่าแบบ ตื้นเขินอะคือบางทีหนังบางเรื่องมันจะเป็นหนังที่แบบมีฉากนู่นฉากนั่นฉากนี้ฉากโน้นอะโดยที่ message ใจกลางของหนังอะมันคือหนึ่ง message เหมือนเขาอยากจะพูดอะไรหนึ่งประโยคอะ เขาก็จะเอาใช้หนังทั้งเรื่องมาพูดหนึ่งประโยคนั้น แต่หนังเรื่องนี้มันคือ หนึ่งบทความอะมันคือ article ทั้ง article บทความสิบเจ็ดหน้ากระดาษ เอ สี่ อะ แล้วมาใส่ให้คุณดูอะ แล้วมันทำได้สนุกทำได้ตลกทำให้คุณมีความสุขระหว่างดูได้ ผมว่ามันมันมันพิเศษมากๆสำหรับผมมันไม่ใช่แค่ message ประโยคหนึ่งประโยคแต่มันคือ article บทวิจารณ์โยงขึ้นไปแล้วพอต้องไปผสมรวมกับความเป็นบาร์บี้เกร็ดเล็กความเป็นบาร์บี้เล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ผสมปนเปกันไปผมรู้สึกอู้มัน ตอนดูก็รู้สึกว่าคนนี้ของจริงคนนี้เก่งคนนี้คือ คือคนที่ผมรู้สึกว่าอนาคตไกลแน่ๆยังอย่างลืมนะครับนี่คือหนังเรื่องที่สามหนังยาวเรื่องสามของเกรตาเท่านั้นเอง นะครับไม่ได้เป็นทำหนังมา สิบเรื่องยี่สิบเรื่องนี่เรื่องที่สามเขาสามารถจะ control ทุกอย่างสามารถ control ได้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆแล้วมันก็เป็นความรู้สึกดีๆนะที่ได้เห็น งานที่มันดู ซี จี ไม่หงุดหงิดเพราะเขาไม่ได้ใช้ ซี จี อ่ะ คือหนังเรื่องนี้คือหนังที่ผมรู้สึกว่าผมไม่มีฉากไหนที่ผมหงุดหงิดคือถ้าเราดูหนังยุคนี้ มันส่วนใหญ่นะหรือแม้แต่ผมเพิ่งดูอินเดียนาโจนมาก็จะมีความหงุดหงิดกับ ซี จี นู่นนั่นนี่มาวงมาเวล ซี จี มันมีความหงุดหงิดแล้วหนังยุคนี้มันเหมือนกับว่าหนังใหญ่ๆเขาก็แบบใช้ ซี จี green screen กันหมดแต่เรื่องนี้ใช้หรือเปล่าไม่รู้หรือไม่ใช้ไม่รู้นะแต่ว่าแทบจะไม่มีความรู้สึกเป็นแบบนั้นเลย เออเขามีวิธีการที่แบบเอ้ยคุณจะข้ามไปโลกนี้ยังไงคุณจะใช้โน่นยังไงคุณจะคือความเป็น green screen หนังเรื่องนี้แทบจะไม่ผมรู้สึกซึ่งมันเป็นมันเป็นความรู้สึกใหม่ๆในรอบหลายต่อหลายปีที่ ซี จี มันมัน drop ลงมาด้วยจากโควิดหรืออะไรก็ตามแต่ตอนนี้มันกลับมามารุ่งโรจน์ในในบาร์บี้ซึ่งผมไม่รู้มันใช้หรือไม่ใช้นะคือถ้าใช้ก็บอกว่ายอดเยี่ยมมากแต่ถ้าไม่ใช้ก็ลองบอกว่าสุดยอดมันมันคิดถึงเป็นหนังแบบที่ผมคิดถึงไม่ได้เห็นมานานครับ หนังมีความยากไหม มันมีบางอย่างที่ผมรู้สึกว่า มันก็เรียกร้องคนดูในระดับหนึ่งว่าต้องต้องปล่อยใจต้องต้องหลุดออกจาก กรอบความคิดเดิมๆของตัวเองให้ได้ แล้วยอมรับว่านี่คือสิ่งที่หนังอยากจะบอกนี่คือสิ่งที่หนังอยากจะเล่า แล้วถ้าเราสามารถที่จะกระโดดไปจากตรงนั้นได้อะ คุณก็จะ happy ได้คือ คือ หนังอะเขาเขาเขา set up ความรู้สึกนี้ให้กับคุณตั้งแต่บอกว่า Barbie โผล่มาโลกแล้วถ้าคุณเชื่อว่า Barbie โผล่มาโลกคุณต้องเชื่อว่าอะไรก็ตามแต่มันเกิดขึ้นได้แล้วเพราะอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นได้ถ้าคุณปล่อยใจอ่ะมันมันมันจะทำให้คุณสามารถที่จะอย่างที่ผมบอกมันคือหนัง art อะหนัง art บางทีเราดูเราต้องแบบเราต้องปล่อยใจนิดนึงว่าหลุดจากความจริงเพื่อเพื่อกระโดดความเป็นหนังเข้าไปสู่อารมณ์ความรู้สึกเข้าไปสู่สิ่งที่ ผู้สร้างอยากจะสื่อกับเราอ่ะเพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าอันเนี้ยคือหนัง art level หนึ่งที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่าย แนะนำแนะนำที่สุดเลยนะครับมันมันคือผมอยู่กับผมมานานถ้าคุณรีวิวรีวิวผมคุณรู้นะว่าอะไรที่ยากอ่ะผมจะบอกคุณเลยว่ามันยาก อะไรที่ง่ายผมเลยจะบอกกับคุณมันง่ายอะไรที่มันจับฉ่ายไม่สนุกอะไรยังไง ผมจะบอกคุณตรงๆอันเนี้ยผมรู้สึกว่า มันคือหนัง art ในคราบหนังบาร์บี้ที่ง่ายมี message ที่แบบหนาเป็นสิบเจ็ดหน้ากระดาษแต่เล่าได้สนุกเล่าได้บันเทิงเล่าได้เข้าใจแล้วก็เอายาขมมากๆประเด็นที่เป็นยาขมมากๆมาทำให้เป็นลูกอมสุดหวานมีความสุขไรอันกอสลิงเต้น มาโก้ร็อบบี้เต้นทุกคนเต้นให้ทุกอย่างเป็นสีสันสนุกตลกมีความเพี้ยนเกิดขึ้น แต่ในเมื่อเนื้อหาคือแบบ article สิบเจ็ดหน้ากระดาษกันเลยทีเดียวแนะนำแนะนำมากๆนะครับ ส่วนตัวผมอยากดูในจอใหญ่ๆนะแบบว่าโรงใหญ่ๆโรง IMAX เพราะว่ามันจะมีช่วงท้ายที่ผมรู้สึกว่าชอบและรู้สึกว่าหนังเขาถ่ายหน้านักแสดงได้แบบได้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 ทรงพลังดีแต่ว่า น่าเสียดายที่ว่าโรง IMAX ก็โดน Oppenheimer จองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปดู Oppenheimer แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมารีวิวให้กัน อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเสื้อนี่ครับเกรตาเกอร์วิกนี่เสื้อเกรตาพ่วงกับเกรตาเกอร์วิกนะครับก็ใส่ไปดูแล้วก็เออไหนๆทำใส่แล้วก็ถามคนดูแล้วกันว่า ถ้าใครอยากได้ก็ทักมาใน ดี เอ็ม แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสักเจ็ดวันสิบวันสักอย่างหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวจะขายนะครับก็ข้างหน้ามีเกรตาเกอร์วิกข้างหลังก็เป็นลายนี้นะ ให้ดูเห็นปะวะ เห็นปะ เออจะเป็นแบบคล้ายๆลายของอ่าเห็นไหม เห็นไหมอ่าน่าจะเห็นนะครับก็เป็นลายคล้ายๆยุคของเควนตินตารัน